ตอนนี้แจ๋มดกำลังเดินทาง กลับจาก ไป ท่องเที่ยว เชียงใหม่นะคะ ตอนนี้แจ๋มดก็ได้ขึ้นรถ อ่า ขึ้นรถไฟกลับลำปางเหมือนเดิมนะคะ ด้วยขบวนรถเร็ว อ่า เที่ยวล่องนะคะ อ่า เชียงใหม่ จากเชียงใหม่ ปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์แต่ว่า จะมดลงแค่สถานีรถไฟลำปางนะคะ รถก็จะออกจากชานชาลา อ่า ที่ หนึ่งนะคะ อาชานชาลาที่สี่ค่ะ จะมดพูดผิด อ่า ต้นทางเชียงใหม่ อ่า ปลายทางของรถเร็วขบวนนี้เที่ยวล่อง ไปลงที่สิ้นสุดที่กรุงเทพอภิวัฒน์ แต่จะมดลงระหว่างทางก็คือ กลับลำปางนะคะ ลงที่สถานีรถไฟลำปางนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามโมงตรง รถไฟจะออกสามโมงครึ่งนะคะพี่น้อง ผู้คนก็เริ่มมานะคะ เดี๋ยวก็เจอกันที่สถานีรถไฟลำปางนะคะ ระหว่างที่นั่งอยู่บน รถนี่ก็ดูภาพบรรยากาศนะคะ เอ่อ เจ้าหน้าที่ ก็ทำการ ล้างรถไฟนะคะ นี่ค่ะ ใช้ไฉสายยางนะ น้ำแรงๆฉีดไปเลยค่ะ คันโน้นจะเป็นเชียงใหม่นครสวรรค์นะคะ เป็นขบวนรถสั้นๆนะคะ มาจอดสิ้นสุดที่สถานีเชียงใหม่ก็ได้ทำการล้างรถ แต่มดก็เพิ่งเห็นเนอะเขาล้างกันอย่างนี้นะคะ <laughs> ไม่เคยเห็นเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันที่ สถานีรถไฟ ลำปางนะคะ เดี๋ยวแจ๋มดเจออะไรภาพขากลับสวยๆก็จะถ่ายให้พี่น้องดูนะคะ เหลือเวลาอีกห้านาทีนะคะพี่น้อง รถไฟก็จะออกจากสถานีเชียงใหม่แล้วนะคะ ดูฝรั่งนักท่องเที่ยวนะคะ มากันเป็นทัวร์เลยค่ะ เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ชาวต่างชาตินะคะ ดูนาฬิกาหมุนไปพร้อมๆกันเลยนะคะเหลืออีกห้านาทีค่ะ
โปรดทราบขณะนี้เหลือเวลาอีก สี่นาทีจะได้เวลาขบวนรถด่วนเลขที่ ห้า สอง ต้นทางจากสถานีเชียงใหม่ ปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ซึ่งจอดเทียบอยู่ในชานชาลา จะออกจากสถานีท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางโปรดขึ้นขบวนรถให้เรียบร้อยด้วย ขอบคุณค่ะ Attention please, the express train number five two from Chiang Mai to Krung Thep Aphiwat will depart at ten twenty. Passengers traveling on this train, please board the immediately. Thank you.
เพื่อเรียกเวลาขบวนรถด่วนหมายเลขห้าสอง สไตล์เชียงใหม่ สไตล์เชียงใหม่นะครับ รับจากประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟของเรานะครับ สวัสดีครับ
ส่งสัญญาณบ่งบอกว่ารถไฟจะออกจากสถานีเชียงใหม่แล้วนะคะ รถไฟเคลื่อนตัวแล้วค่ะพี่น้อง ออกจากสถานีเชียงใหม่แล้วนะคะ บายบายสถานีเชียงใหม่ค่ะ สถานีรถไฟเชียงใหม่นะคะ กำลังเคลื่อนตัวออกไปอย่างช้าๆนี่นะคะ นี่ค่ะไม้หมอนรถไฟที่ ไม่ได้ทำการ ใช้แล้วก็เอามาไว้ กองไว้ที่นี่เลยนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ สมัยก่อนใช้ไม้หมอนรถไฟนะคะพี่น้อง รถไฟวิ่งไวมากนะคะพี่น้อง ภาพบรรยากาศตอนยามเย็นนะคะพี่น้อง แดดร่มลมตกนะคะ ตอนนี้ขากลับนะคะ เพราะว่าผ่าน อ่า ใกล้จะถึงสถานี สงขลาแล้วนะคะ นี่นะคะ อาหารบนรถไฟนะคะพี่น้อง ก็จะมีอาหาร อ่า ใส่เป็นถาดๆนะคะ มาบริการขายอยู่บนรถไฟนะคะ ก็ ราคาก็พอประมาณนะคะ พอซื้อทานได้และอร่อยด้วย เพราะว่าแจ๋มดได้ซื้อทาน ตอน นั่งรถขาขึ้นไปเชียงใหม่นะคะ อร่อยอยู่ค่ะ อร่อยมากๆด้วย เวลาจะเข้าสถานีนะคะ ทาชมพูแล้วนะคะ ก็จะมีวิวสวยๆนะ ไม่รู้ว่าแจ๋มดจะถ่ายทันไหมคะ เพราะรถไฟเขาไม่ ไม่หยุดให้ถ่ายนะคะ เขาต้องไปตามของเขาเลยนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าอากาศเย็นมากนะคะพี่น้อง ค่ะ บรรยากาศนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ มีทุ่งดอกไม้นะคะ อ่า อันนี้คือ จุด จุดแลนด์มาร์คเลยนะคะ จุดชมวิวของทาลำพูน แต่ขบวนรถเที่ยวนี้ไม่จอดนะคะพี่น้อง ก็ดูภาพบรรยากาศไปด้วยกันแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะพี่น้อง นี่นะคะ หัวรถไฟก็จะโค้งๆอยู่ตรงนู้นนะคะพี่น้อง สภาพบรรยากาศนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันเป็นระยะระยะ ตรงที่ อ่า สถานีรถไฟลำปางเลยนะคะ ใช่ ข้ามสะพานดำแม่น้ำวังนะคะแม่น้องพี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นแลนด์มาร์คของรถไฟ ตอนนี้รถไฟเข้าสถานีรถไฟ อ่านครลำปางแล้วนะคะพี่น้อง
ปาง
อ่าแจ๋มดก็เดินทางมาถึงลำปางด้วยความสวัสดิภาพ ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ของแจ๋มดนะคะ แจ๋มดก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
ในรถไฟก็มีนะคะ ห้องน้ำ
เรานั่งดูก่อนแล้วก็เดินไป
เดี๋ยวมันจอดจอดก่อน ตรงนี้นะ
รอให้มันส่งมาแล้ว
คนจอดคนลง